จากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ผมเห็นสองข้อใหญ่ ๆ ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตในการที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและกัน ประการที่หนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่า อยู่ในข้อแรกก็คือเพื่อนแท้ต้องขัดเกลาเราเอเมนไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าเหล็กลับเหล็กให้คมฉันใด คนหนึ่งก็ลับเพื่อนให้คมขึ้นหรือแหลมขึ้น เฉียบแหลมขึ้นฉันนั้นด้วย พี่น้องครับเมื่อคิดถึงมิตรภาพเมื่อคิดถึงเพื่อน เราจะมักถึงความสุขใจ ความสนุกสนาน ในทางกลับกันนะครับ เราไม่ค่อยนึกถึงภาพของการขัดเกลากันและกันเท่าไหร่ บางครั้งเราต้องมีการตักเตือน บางครั้งเราต้องมีเจ็บบ้าง บางครั้งเพื่อนจะต่อว่าเราบ้าง ดังนั้นเองการขัดเกลาแบบสร้างสรรค์ก็ดีกว่าการกอดที่แบบไม่จริงใจ มิตรภาพก็เช่นเดียวกันครับ จะต้องมีการขัดเกลาและก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ถึงจะดีถึงจะเติบโตขึ้น แต่การขัดเกลานั้นไม่ใช่เรื่องสบายนะครับ และก็ไม่ใช่เรื่องที่หลายคนนั้นต้องการ แต่ผมบอกว่ามันจำเป็นอย่างมากที่เราจะมีเพื่อนที่ดีๆ ที่คอยเตือนเราได้เอเมนไหมครับธุระไม่ใช่เรื่องของเขาฉันไม่ยุ่ง แบบนี้ไม่ใช่เพื่อนแท้ เพื่อนแท้จะต้องมีความรับผิดชอบต่อกัน ไม่ใช่หลับตาข้างหนึ่งแต่เราจะต้องมองเขาทั้งสองข้างอย่างชัดเจน นี่คือเพื่อนแท้ เห็นอะไรก็พูดอย่างนั้น ผมไปเจอเรื่องราวหนึ่งที่อ่านแล้วก็น่าประทับใจครับ เป็นเรื่องราวระหว่างยางลบกับดินสอ วันหนึ่งยางลบก็ทักทายดินสอด้วยความอ่อนโยนบอกว่าหวัดดีเป็นยังไงบ้างเจ้าดินสอ ดินสอก็ตอบกลับด้วยความเกรี้ยวกราดบอกอะไรกัน ฉันไม่ใช่เพื่อนแก ฉันเกลียดเธอ ยางลบก็ตกใจ และก็รู้สึกตกใจอย่างมาก แล้วก็ถามดินสอกลับไปบอกว่าทำไมล่ะทำไมเธอถึงเกลียดฉัน ดินสอก็พูดสวนกลับไป ก็เพราะว่าเธอลบทุกอย่างที่ฉันเขียนไปเนี่ยสิ ยางลบก็เงียบและกลับมาคิดบอกว่า ฉันก็แค่ลบสิ่งที่ผิดออกไปเท่านั้นเอง สิ่งที่ฉันทำมันคือจุดประสงค์ของฉันที่ฉันถูกสร้างขึ้นมา ฉันเป็นยางลบ ฉันก็ทำหน้าที่ในการลบในสิ่งที่ผิด ดินสอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะงานของเธอไม่มีความหมายเลย เพราะเธอมัวแต่ลบลบออกไป แต่งานเขียนของฉันเนี่ยสำคัญกว่า เพราะเป็นการบันทึกอะไรต่างๆ ไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลัง เพื่อให้ใครก็แล้วแต่ได้มาอ่าน ยางลบก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วก็พูดกลับด้วยความสุภาพบอกว่า แต่การลบสิ่งที่ผิดก็สำคัญพอๆกับการเขียนสิ่งที่ถูกนะ ดินสอเงียบไปครู่หนึ่ง พอได้สติก็เลยเกิดความคิดบอกว่า ที่เธอพูดมันก็จริง แต่ฉันเห็นเธอเล็กลงทุกวันนะยางลบก็ตอบไปบอกว่า ใช่ ฉันเล็กลงทุกวัน นั่นเพราะฉันเสียสละตัวเองทีละนิดทีละนิดทุกครั้งที่ช่วยแก้ไขความผิดพลาดให้กับเธอ ดินสอก็บอกว่า ตัวฉันเองก็เช่นเดียวกัน ฉันเองก็รู้สึกเล็กลงทุกวันเมื่อฉันเขียนไปในแต่ละวัน ดินสอเริ่มยอมรับ และยางลบก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า เราจะช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็ต่อเมื่อเรายอมเสียสละบางอย่าง แล้วเธอที่เป็นยางลบก็มองไปที่ดินสอ ด้วยสายตาอ่อนโยนบอกว่า ตอนนี้เธอยังเกลียดฉันอยู่ไหม ดินสอยิ้มและตอบกลับบอกว่า ฉันจะเกลียดคนที่เสียสละเพื่อตัวฉันเองมากขนาดนั้นได้ยังไง เรื่องราวระหว่างยางลบกับดินสอ สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนผู้ขัดเกลาได้อย่างดีและอย่างลึกซึ้ง วันนี้เองพี่น้องอย่าด่วนผลักไสไล่ส่งใครบางคน ที่เขากำลังมาเตือนเรา ที่เขากำลังมาขัดเกลาเรา ขอให้เราเข้าใจในวัตถุประสงค์ที่เขาทำกับเรา ประการที่สองที่ผมเห็นซึ่งเป็นข้อที่ดีมากๆอีกข้อหนึ่ง เพื่อนแท้จะต้องทำให้เราเติบโตขึ้นเอเมนไหมครับเหล็กไม่สามารถคมขึ้นได้ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกันกับมนุษย์ เขาจะไม่สามารถที่จะเติบโตขึ้นถ้าอยู่คนคนเดียว เด็กนักเรียนที่ไม่ได้เข้าไปในโรงเรียนที่เจอสังคม จะมีพัฒนาการที่ช้าหรือโตช้ากว่าเด็กที่อยู่ในสังคม พี่น้องครับชีวิตฝ่ายวิญญาณที่โดดเดี่ยวเท่ากับชีวิตที่ทื่อไม่แหลมคม ไม่สามารถเติบโตหรือบรรลุศักยภาพที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของท่านได้ มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มาขัดเกลาและทำให้ท่านเติบโตขึ้น วันหนึ่งคุณอาจจะเป็นฝ่ายให้คำแนะนำแต่อีกวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รับคำเตือนก็ได้ พี่น้องครับบางครั้งเพื่อนที่อยู่รอบข้าง หรือสังคมที่อยู่รอบข้างเรา อาจจะรอร้อมหรือเป็นแรงกดดันเราทำให้เรานั้นเป็นคนอีกคนหนึ่ง โดยที่จริง ๆ แล้วเรามีสิ่งดีพระเจ้าทำเรามาดี แต่เรากลับโอนเอียงไปตามสังคม เพราะว่ากระแสพาไป หรือแม้แต่วัยรุ่นบางคนหรือทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับ เรามักจะบอกว่าก็เพื่อนๆรอบตัวผมทำแบบนี้กันหมด ผมไม่อยากเสียเพื่อน ดังนั้นเองผมจะต้องทำตามเพื่อน ทุกคนต้องการการยอมรับจากเพื่อนที่อยู่รอบข้าง ไม่อยากถูกโดดเดี่ยว พี่น้องครับ แต่ผมอยากหนุนใจท่านว่า ขอให้ท่านเป็นเกลือและแสงสว่าง ขอให้ท่านอดทนถึงแม้จะมีแรงกดดันจากสิ่งรอบข้างอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิด เราต้องยืนหยัดอยู่ในหลักการพระวจนะของพระเจ้าเอเมนไหมครับ พระองค์จะให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางแน่นอน พระเจ้าจะเสริมกำลังท่าน เมื่อท่านเจอความท้าทายบางอย่าง ความกดดันบางอย่าง พระองค์จะเป็นผู้พูดแทนท่าน พระเจ้าจะใส่ถ้อยคำในชีวิตของท่าน พระองค์จะหนุนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นเพื่อนที่อยู่จิตวิญญาณเราจะช่วยท่าน